ว้าว ทุกคนพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ไข่ฟูขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อไข่กันนะคะทุกคน นี่เนื้อไข่ฟูๆแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่ช่องครัวนานา แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านคุณค่ะ วันนี้พบกับเมนูไข่ตุ๋นหมูสับนะจ๊ะ เป็นเมนูง่ายๆที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี นารีทานเหมาะทานแล้วหัวเราะฮ่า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 เพราะมันอร่อยนะจ๊ะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่มากไม่มายเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แต่วันนี้อุปกรณ์ก็อาจจะแปลกใหม่ไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราใช้อะไรนึ่งนะคะ ส่วนผสมของเมนูไข่ตุ๋นของเราก็จะมีไข่ไก่3ฟอง แล้วก็หมูสับประมาณ 50 กรัม อันนี้เราใส่หมูสับไม่เยอะ กระเทียมเดี๋ยวเราเจียวนะเราโรยหน้านะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แครอทจ้าใส่ไม่หมดนะ เดี๋ยวหั่นใส่นิดนึง ผงปรุงรสรสหมูค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นแค่นั้นเองนะคะทุกคน แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ยี่ห้อที่คุณมีเลยนะคะ โตแล้วใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้ายี่ห้อไหนอยากจะให้ใช้ก็ติดต่อสปอนเซอร์เข้ามานะคะนะตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์เข้าเลยนะคะทุกคนนะ อุตส่าห์เปิดทางเข้าบ้านให้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาหั่นต้นหอมกันค่ะ ใช้ต้นเดียวก็พอนะ หั่นเล็กๆเลย บางๆ ตรงโคนนะนี่ตรงโคนเขา ต่อด้วยหั่นแครอทนะจ๊ะ นี่แครอทหัวใหญ่ใช้ไปบ้างแล้วนะทุกคน วันนี้ไม่ได้ใช้หมดเราจะใช้แค่บางส่วน เพราะนั้นก็ตัดตรงส่วนที่เขาเป็นเนื้อไม่ค่อยสวยออกเนาะ แล้วก็ใช้แค่นี้พอค่ะ นี่เราต้องการสีสันของแครอทเฉยๆนะคะทุกคน แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะ เพราะว่าเดี๋ยวไปนี่แล้วเขาจะสุกไม่ทันกับอย่างอื่นนะคะทุกคน เพราะแครอทค่อนข้างจะสุกยากนิดนึง หั่นชิ้นเล็กๆบางๆนะ ก่อนอื่นเราก็มาตอกไข่ใส่ชามมันก่อนนะคะ ตอกไข่ใส่ชามเสร็จเรียบร้อย3ใบนะคะ เรามาตีไข่กันนะคะ ตีไข่ให้เนื้อเนียนเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องตีด้วยไม้หน้าสามนะ ตีด้วยส้อมหรือเครื่องตีไข่ก็ได้นะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วก็ส่งหมูสับลงไป 50 กรัมลงไปนะจ๊ะ ต้นหอมกับแครอทส่งลงไปจ้า ผงปรุงรสรสหมูจ้า1ช้อนโต๊ะนะใส่ลงไปจ้ะยีให้แหลกๆนิดนึง ซอสปรุงรสค่ะซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะพอแล้วก็พริกไทยใส่ตามชอบเลยถ้าที่บ้านมีเด็กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพริกไทยเสร็จแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้จ้า หุยเล่หุยตีเข้าไปตีเข้าไปมันมีเพลงอะไรวะฟิวเฮหุยเล่หุยอะไรเนี่ยยุงกัดนะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วเราจะเติมน้ำลงไปค่ะทุกคนถ้าเกิดเราเอาไปนึ่งทั้งอย่างนี้นะคะเอาไปตุ๋นทั้งอย่างนี้มันจะไข่จะกระด้างก็เติมน้ำลงไป น้ำที่พี่ใส่ลงไปนี่ก็คือประมาณ 250 มิลลิลิตรเพราะว่าเต็มขวดนี่มันจะ 600 มิลลิลิตรไม่ถึงครึ่งขาดอยู่หน่อยนึงจะถึงครึ่งขวดประมาณนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเอาไข่ไปตุ๋นกันเลยจ้าจากที่เกริ่นไว้ว่าเราจะตุ๋นไข่ด้วยอุปกรณ์พิเศษของเราวันนี้ไม่มีหม้อนึ่งเราก็เลยมาใช้หม้อชาบูตรงนี้เป็นหม้อชาบูส่วนนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างหมูกระทะที่เราซื้อไว้รีวิวสินค้าให้เขาด้วยแล้วกันยี่ห้อKashiwaเราเคยรีวิวหม้อชาบูกับเตาหมูกระทะไปแล้วนะคะเมื่อคลิปแรกๆนะตามไปดูกันได้ที่ช่องครัวนานานะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้หม้อชาบูของเราตุ๋นไข่ตุ๋นจ้าทุกคนเดี๋ยวตามมาดูกันว่าทำยังไงก่อนอื่นก็คือตั้งน้ำให้เดือดก่อนนี่ก็น้ำก็จะเดือดแล้วน้ำก็ใส่เยอะนิดนึงเกือบครึ่งหม้อเพื่อให้เวลาระวางชามไข่ไปก็คือให้น้ำอยู่ประมาณครึ่งชามนะหรือเลยครึ่งชามขึ้นมาเนาะการที่เราจะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะก็คือว่าถ้าเราใส่ทั้งน้ำไม่เดือดอย่างเงี้ยมันจะทำให้ไข่กระด้างได้นะคะทุกคนอันนี้ก็รอให้น้ำเดือดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาชามลงไปวางกันค่ะเดี๋ยวเราก็มาตุ๋นกันเลยนะจ๊ะเปิดฝาหม้อออกจ้าอันนี้ก็น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะอีกนิดเดียวก็จะเดือดแล้วคุณผู้ชมขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะคือเลือกชามไซส์ที่มันใกล้เคียงกับขอบหม้อนะอันนี้จะสาธิตให้ดูว่ามีอุปสรรคยังไงก็คือเวลาเราจะเอาลงไปอย่างเงี้ยมือเรามีสิทธิ์อาจจะโดนกับขอบหม้อได้แล้วทำให้เกิดแผลร้อนได้นะจ๊ะทุกคนก็เลยเปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงอันนี้ใส่ชามกระเบื้องเหมือนกันนะคะแต่เปลี่ยนใส่ชามที่ขอบเล็กกว่าเดิมปริมาณเท่าเดิมนะเพราะว่าชามลูกนี้จะสูงกว่าชามลูกนี้นะคะแต่ว่าใบเนี้ยกว้างกว่าโอเคทีนี้สบายแล้วนะจ๊ะเอาลงเลยจ้ะ ระวังมือด้วยนะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วปิดไว้ปิดฝาไว้ 15 นาที แล้วเราค่อยมาดูกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเจียวกระเทียมมาแล้วนะจ๊ะทุกคนเหลืองกำลังสวยเลยนี่ เอาไว้โรยหน้านะคะเมื่อเรานึ่งหรือตุ๋นไข่ตุ๋นของเราไว้ครบ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันจะเห็นจากภายนอกเนาะเมื่อกี้ที่เราใส่ไข่ลงไปไม่เต็มเหลือขอบไว้เยอะอยู่ไข่ฟูขึ้นมา เต็มขอบเลย นี่จะให้ดูหม้อนิดนึงฝาหม้อเขามีตรงระบายความร้อนเดี๋ยวเรามาเปิดดูไข่กันเลยนะคะ ว้าว ทุกคนพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ไข่ฟูขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดไฟกันเลยจ้า อันนี้เราจะโรยกระเทียมจ้า กระเทียมเจียวกรอบๆของเราเลยโรยไปเลยจ้า นี่จะเห็นว่าเมื่อกี้กระแทกโดนไข่เราเด้งดึงเด้งดึงขึ้นมาเลยนะจ๊ะนี่ทุกคนจะให้ดูความเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงของไข่เด้งดึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นความปั่นไหวของไข่ไหมคะเนี่ยค่ะจับมุมไหนก็เด้งนะคะสวยงามมากเลยนะคะทุกคนนี่ถ้าใช้สูตรนี้กำลังดีเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อไข่ข้างในนะทีนี้เรามาดูเนื้อไข่กันนะคะทุกคน นี่เนื้อไข่ฟูๆแบบนี้เลยนะคะเห็นความฟูไหมคะนี่เลยนะคะทุกคนเป็นเมนูที่ทำง่ายๆไข่ตุ๋นของเราเนื้อฟูๆนะก็เป็นเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีแล้วก็ผู้สูงอายุก็ชอบเลยเป็นเมนูนี้เนาะไม่เผ็ดด้วยทานได้ทุกเพศทุกวัยก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครัวนานานะคะและถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้านะคะสวัสดีค่ะ